แอลเคยมีประสบการณ์จะเล่าให้ฟัง แอลเคยโดนเรื่องหนึ่งนะคะทุกคนก็คือแบบมันเป็นเรื่องที่แบบน่าอายมากๆทุกคนคือแบบว่าตอนนั้นแอล รู้สึกแบบกลัวไปหมดเลยอะทุกคนลองถามผู้มีประสบการณ์มาแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าก็ไม่ได้คำตอบมาค่ะ ก็เลยคิดว่า ลองลงมือเองดีกว่า ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูกันหนึ่งคลิป สามถึงห้า นาทีประมาณนี้นะคะแล้วเปิดซองมาในซองนี้ก็จะเจอถุงตะข่ายตีฟองค่ะทุกคนเพราะว่าเขาแถมถุงตะข่ายตีฟองมาให้ด้วยค่ะ หลังใช้มานี่นะคะรู้สึกว่าผิวหน้าสะอาดขึ้นแล้วก็ หน้าไม่แห้ง
Hold up.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง Phitcha Everything ค่ะ วันนี้นะคะแอลจะมาแชร์ประสบการณ์ influencer เริ่มต้นค่ะ ยอดผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนสามารถเป็น influencer ได้ไหม มาดูคลิปนี้เลยค่ะ เอาจริงๆเลยนะคะ ยอดผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนหรือน้อยกว่านั้นก็สามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ หัวข้อแรกเลยนะคะ เราจะมา พูดถึงจุดเริ่มต้นของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของแอลเองค่ะทุกคน หัวข้อแรกเลยนะคะ เราจะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นของการเข้าวงการอินฟลูเอนเซอร์กันค่ะ จุดเริ่มต้นของแอลก็คือเห็นดาราแล้วก็พวกเน็ตไอดอลอะไรเงี้ย คือมีงานรีสินค้าเข้ามาแบบเยอะมากๆเลย แต่คิดว่าตัวเองน่าจะทำไม่ได้ ตอนนั้นคิดได้แค่ว่าอยากมีชื่อเสียง เพราะว่าการที่เรามีชื่อเสียงเนี่ยจะทำให้โอกาสเข้ามาหาเราเยอะมากๆ แต่อีกใจหนึ่งก็คิดนะคะ เพราะว่าหน้าตาเราไม่ได้สวย ตัวผิวไม่ได้ขาว ก็เลยคิดว่าทำไม่ได้แน่นอนค่ะทุกคน เพราะว่าวงการนี้นะคะ ก็ใช้หน้าตาอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องใช้สมองใช้ ใช้ความคิดด้วยนะคะ แล้วก็ใช้หน้าตา ด้วย อืม ทุกอย่างเริ่มจากสีผิวหน้าตาอะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะคะนั่นแหละทุกคน เพราะว่างานพวกนี้ต้องใช้ความคิดและหน้าตาร่วมกันนะคะ ช่วงซึ่งความคิดกับหน้าตามามิกร่วมกันนะคะ จะเป็นผลงานที่ดีมากๆเลยค่ะ ทีแรกแอลก็ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะทุกคน แต่อีกใจหนึ่งก็คิดไว้ว่าถ้าเราไม่ลองทำ เราไม่ลองลงมือทำ เราก็จะไม่มีทางประสบผลสำเร็จได้แน่นอนค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการได้ลงมือทำ แล้วก็ลองทำแล้วถึงมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคน ให้เพื่อนๆได้รู้ในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ทุกคนมองข้ามเรื่องสีผิวเรื่องหน้าตาไปก่อนเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ล้ำมากๆ เหมยตูช่วยคุณได้ ซึ่งแอลเคยลองถามผู้มีประสบการณ์มาแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าก็ไม่ได้คำตอบมาค่ะ ก็เลยคิดว่า ลองลงมือเองดีกว่า เพราะว่างานหลายๆงานนะทุกคนกว่าเราจะได้งานมาเนาะอืมก็เข้าใจแอลก็ต้องเข้าใจเขาใจเราอะไรอย่างนี้นะคะแอลก็เลยลองลงมือเองนะคะ ทุกคนก็เลยจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ด้วยค่ะ จนวันนี้นะคะแอลลองผิดลองถูกมาลงงานไปบางงานก็ได้บ้าง บางงานก็ไม่ได้บ้าง ก็คือถูๆไถๆไปจน ลองผิดลองถูกจนมันมาเป็นแอลทุกวันนี้นะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต้องเตรียมตัวยังไง อย่างแรกเลยค่ะทุกคน เตรียมใจ ใจต้องรักจริงๆ และทุกวันนี้นะคะมีโซเชียลให้เข้าได้ถึงหลากหลายช่องทางเลยค่ะทุกคน ตอนเราเริ่มครั้งแรกนะคะ เรื่องโปรไฟล์นี่สำคัญมากๆเลยค่ะ ทุกคนต้องมีผลงานมีโปรไฟล์ไว้บ้างอยู่แล้วนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปรับงานใหม่อีกทีนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องดูตัวเราเองว่าเราถนัดแบบไหน ไม่ว่าจะถนัดทำคลิป ถ่ายรูป หรือว่าถนัดสองทางเลยก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยถนัดเขียนเว็บบล็อกอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ลองทำได้นะคะทุกคน แต่ว่าแอลไม่ถนัดเรื่องนี้นะคะ แอลก็จะข้ามผ่านเรื่องนี้ไปนะคะ โอเค ถ้าเราจะเข้าวงการนี้นะคะ อย่างน้อยเราต้องมีผลงานเลยค่ะทุกคน อย่างเช่น ถ้าแอลจะไปหางานที่ไหนสักที่หนึ่ง คือแอลต้องมีผลงานที่แอลแบบเคยรีวิวไว้อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน เขาจะได้เห็นศักยภาพเราหรือหรือว่างานที่เราเคยทำไปมันดีหรือเปล่า หรือว่าเขาจะซื้อเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน อย่างเริ่มต้นใช่ไหมทุกคน แอลจะใช้ของที่แอลใช้แล้วชอบ รู้สึกว่าแบบสกินแคร์ที่แอลใช้แล้วแบบ love มากๆ แอลจะมาถ่ายรูปหรือว่าทำคลิปรีวิวไว้เป็นผลงานของแอลนะคะ ซึ่งก็ทำมาหลายอย่างอยู่นะคะ ก็ให้เพื่อนๆลองไป create กันดูได้เลยนะคะ แล้วแอลหางานอินฟลูมาให้ตัวเองได้ยังไง ถ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วนะคะ ก็จะมีคนติดต่อเข้ามาหาเรานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์สมัครเล่นแบบแอลนะคะ ก็คือเพิ่งหรือเพิ่งเริ่มต้นนะคะทุกคนก็จะมีกลุ่ม Facebook Facebook ให้นะคะทุกคนก็คือพิมพ์ไปได้เลยใน Facebook นะคะว่ารีวิวหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้ค่ะทุกคน หรือว่า เค โอ แอล ก็ได้นะคะทุกคนก็คือจะขึ้นมาเลยเป็นกลุ่มนะคะ ก็ประมาณนี้มีให้เลือกหลายกลุ่มมากๆ ข้อควรระวังนะคะทุกคน แอลเคยมีประสบการณ์จะเล่าให้ฟัง คือบางทีอะลงงานไปเยอะแยะใช่ปะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาติดต่อมาจากไหนอะไรยังไงใช่ไหม ถ้าจะรับงานก็ต้องดูให้ดีว่าใช่ทางบริษัทติดต่อมาจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ เพราะว่าแอลเคยโดนเรื่องหนึ่งนะคะทุกคน ก็คือแบบมันเป็นเรื่องที่แบบน่าอายมากๆทุกคน คือแบบว่าตอนนั้นแอลรู้สึกแบบกลัวไปหมดเลยอะทุกคน ตอนนั้นมีคนติดต่อมาให้รีวิวผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะทาตรงทรวงอกใช่ป่ะทุกคน อืม ประมาณนี้ แล้วก็เขาบอกว่าให้คิดราคา rate มาได้เลย ก็คือคิดว่าทำไมมันง่ายดายจังอะไรประมาณเนี้ย แล้วตังหงิดตังหงิดใจเขาให้ถ่าย before ไปก่อน เข้าใจป่ะทุกคน ก่อนใช้แล้วให้ถ่ายเห็นตรงเนี้ย เห็นหมดเลยทุกคน ก็เลยแบบว่า เฮ้ย มันเริ่มตังหงิดตังหงิดแหละ แต่ว่าก็ถ่ายส่งมาให้เขาก่อนแล้วก็คือทีแรกไม่เข้าใจหลงกับดักไงทุกคน แต่ก็คืออยากให้ทุกคนคิดแล้วก็ดูดีๆก่อนที่จะส่งงานนะคะ ไม่ใช่ให้คิดให้ดีก่อนที่จะรับงานนะคะ ซึ่งพอแอลเริ่มตังหงิดแหละ แอลก็เลยทักไปที่แบรนด์นั้นเลยนะคะทุกคน ซึ่งทางแบรนด์ตอบมาว่า No ค่ะ ไม่มีการหาอินฟลูเอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ช่วงนี้แบรนด์ก็จะมาประกาศ เตือนด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีแอลคนเดียวที่โดนนะคะ ซึ่งมีหลายคนที่โดนนะคะทุกคน ซึ่ง ถ้าแอลไม่แบบเหมือนเรารู้ตัวแล้ว แล้วทีนี้เราไปเจรจากับมันใช่ปะ มันก็จะบอกว่า ต้องทำงานให้เสร็จไม่งั้นจะประจานอะไรประมาณนี้ทุกคนมันแบบมันโรคจิตมากๆเลยทุกคน แต่ว่าก็ได้แค่นั้นก็เหมือนแอลแบบ ขายบาร์ทั่วไปเพราะว่าแอลใส่บาร์แล้วก็ถ่ายรูปส่งไปใช่ไหมล่ะอืมก็เหมือนแอลแค่ขายบาร์ทั่วไปอะไรเงี้ยแต่ว่ารูปพวกนั้นไม่รู้จะมันจะเอาไปทำอะไรแอลก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคนซึ่งมันอันตรายมากๆไม่อยากให้ใครมาหลงกลหรือว่าอะไรแบบแอลนะคะคิดดีๆก่อนที่จะรับงานถ้าเป็นไปได้นะคะทุกคนแอลอยากให้ทางแบรนด์ส่งของมาถึงเราก่อนหรือว่าให้ทางนั้นส่งของมาถึงเราก่อนแล้วเราค่อยรีวิวไปให้เขานะคะซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นผลที่ปลอดภัยกว่านะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็จับตัวมิจฉาชีพไม่ได้เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนแอคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะว่าแอลเคยขู่เขาว่า จะแจ้งตำรวจซึ่งมันตอบกลับมาว่าแจ้งไปเลยยังไงก็จับไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้ทุกคนก็คืออยากให้ระวังตัวนะคะก็คือมันลงงานไปแล้วอ่ะมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเราก็คิดว่าให้มันผ่านไปแล้วกันอะไรเงี้ยเวลาได้รับงานแอลมีขั้นตอนการทำงานยังไง เมื่อแอลได้งานแล้วนะคะก็จะจัดคิวตารางงานของแอลก่อนเลยค่ะว่าลูกค้าจะส่งของให้วันไหนถึงเราเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้แล้วเมื่อแอลได้ของนะคะก็จะมาถ่ายคลิปไว้ค่ะโดยที่แอลจะลองใช้สินค้าเพื่อความอินก่อนเพื่อเราจะมาแชร์ให้ทุกคนรู้ให้ทุกคนฟังเนี่ยแอลจะลองใช้สินค้าเพื่อตัวเองให้ตัวเองอินก่อนแล้วก็มาแชร์นะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะไม่สุดท้าย ต่อไปนะคะแอลจะมาจดแอลจะมาดู brief ที่ทางลูกค้าส่งมาให้เรานะคะซึ่ง ลูกค้าต้องการแบบไหนพูดยังไงอะไรประมาณนี้อยากสื่อยังไงของแบรนด์นี้อะไรแบบนี้มีช่วยอะไรบ้างสารสกัดอะไรประมาณนี้น่านะบลาบลาบลาทั่วไปนะคะแล้วในวันที่แอลต้องถ่ายงานนะคะอย่างเช่นแอลได้งานที่ต้องมาลงใน TikTok เออแอลก็จะมาถ่ายไว้ก่อนแล้วก็จะใส่เสียง พากย์ไปที่หลังนะคะ แต่ว่ามันก็ได้ทั้งสองแบบนะทุกคนจะพูดตอนนั้นเลยก็ได้หรือว่าจะมาพากย์เสียงที่หลังก็ได้นะคะทำทั้งสองอย่างได้หมดเลยนะคะแล้วแต่ความถนัดของคนของ ของเพื่อนๆเลยนะคะที่แอลใช้การพากย์เสียงก็คือแอลค่อนข้างมีเสียงรบกวนเยอะเสียงแมวอะไรแบบนี้ทุกคนมันชอบแบบกุกกักอะไรเงี้ยแอลก็เลยจะใช้การพากย์เสียงที่หลังนะคะให้แมวมันสงบก่อนอะไรประมาณนี้นะคะส่วนมากเนี่ยงานอินฟูจะ create ได้ตามสไตล์เราเต็มที่เลยนะคะทุกคนแต่งานที่แอลเคยเจอมานะคะก็จะถามแล้วว่า ชอบอะไรถนัดแบบไหนงานอดิเรกคืออะไรทำอะไรแบบเป็นชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้นะคะชีวิตประจำวันทำอะไรแล้วเขาก็จะลงคอนเทนต์ไว้ให้เราเลยใช่อย่างเช่นวันนี้แอลได้ใน YouTube นะคะแอลก็จะมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูกันหนึ่งคลิป สามถึงห้า นาทีประมาณนี้นะคะแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณ Bk acne ที่ไว้ใจเรามากๆเลยค่ะ จะบอกว่าแอลใช้เซรั่มของ Bk acne ด้วยนะคะ เพราะว่าของเขาดีจริงๆ วันนี้แอลจะมาป้ายยาสบู่
Wow.
Bk acne ลบสิวของ ดี เซเว่น กันค่ะ ตัวนี้ก็เป็นสูตรใหม่ของทาง บี เค เลยนะคะ จะมีสูตรเก่าแต่ว่าแอลเคยใช้มาแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้มีสูตรใหม่แล้วก็เลยลองนะคะ เวลาที่แอลเป็นสิวนะคะ แอลก็จะนึกถึงแบรนด์นี้เป็นแบรนด์แรกเลยนะคะ ทุกคน Bk acne ค่ะ ในหนึ่งวันเนี่ยทุกคนหน้าเราก็จะเจอฝุ่นมลภาวะสิ่งสกปรกมากมายนะคะ และไม่ว่าจะเป็นสิวที่หน้าหรือหลัง ก็สามารถใช้น้องตัวนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเราเปิดซองมาในซองนี้ก็จะเจอถุงตะข่ายตีฟองค่ะทุกคน เพราะว่าเขาแถมถุงตะข่ายตีฟองมาให้ด้วยค่ะ สูตรนี้ก็จะมีนวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะคะ ช่วยทำความสะอาดได้ล้ำลึก แล้วก็อ่อนโยนมากยิ่งขึ้นด้วยเลยนะคะทุกคน ไม่มีสาร เอส แอล เอส ซึ่งสาร เอส แอล เอส เนี่ยจะทำให้ก่อให้เกิดการแพ้อะไรประมาณนี้ การระคายเคืองอะไรประมาณนี้ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน และในส่วนของสารสกัด Bk acne ลบสิวนะคะ ทุกคนก็จะมีส้มยูสุที่ทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใส วิตามิน ซี แอนด์ อี สกัดจากใบบัวบก ที ที Oil สารสกัดจากดอกโคลเวอร์ zinc อะโลเวล่า และ lavender oil ค่ะทุกคน โอ้โห ก็คือสารสกัดเยอะมากๆ ในเมื่อสารสกัดเขาเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวแอลจะไป test ให้เพื่อนๆดูพร้อมๆกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง แล้วเราก็จะมาดูหลังการใช้กันค่ะ ว่าหลังการใช้ Bk acne ลบสิวแล้วเนี่ย เป็นยังไงนะคะ ไปดูกันโอเคค่ะทุกคนหลังใช้เสร็จหน้าก็จะสะอาดประมาณนี้เลยนะคะ หน้าสดมากๆ เดี๋ยวจะขอเติมก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ วิธีการใช้นะคะ ทุกคนก็คือใช้ฟอกบริเวณที่ผิวหน้าหรือว่าผิวกายก็ได้แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ ทุกคนใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะ หลังใช้มานี่นะคะ รู้สึกว่าผิวหน้าสะอาดขึ้นแล้วก็หน้าไม่แห้งไม่เอียดด้วยนะคะ ทุกคน ซึ่งมันเป็นผลดีมากๆเลยที่เราใช้แล้วหน้าไม่เอียดนะคะทุกคน คือสารสกัดในสบู่ที่มาจากธรรมชาติยังไม่พอนะคะ ยังช่วยทำความสะอาดได้ล้ำลึกด้วยทำให้หน้าไม่แห้งตึง ไม่เอียด ผิวไม่เอียดด้วยนะคะทุกคน ซึ่งคือดีมากๆ เป็นผลดีต่อเรามากๆ คือล้างหน้าแล้วหน้าไม่เอียดเนี่ยเป็นผลดีมากๆเลย ปกติแล้วแอลเป็นคนที่ใช้สบู่ล้างหน้าไม่ได้เลยนะคะ ถ้าใช้ปุ๊บเนี่ยจะแบบว่าแพ้ คุมมันไม่อยู่บ้างอะไรแบบนี้เป็นปัญหามากๆเลยนะคะทุกคน แต่คือตัวนี้ใช้ได้ไม่มีปัญหาความมันอะไรใดๆมาเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แอลได้ลองใช้ไปละ ก็เลยมาใช้เพื่อนๆดูอีกสักหนึ่งรอบหนึ่งนะคะ ก็คือในคลิปนี้เลย คืองงอะทำไมทำได้อะสินค้าคุณภาพมากๆ แล้วโฟมวิปโฟมของเขาคือเป็นวิปโฟมอะนะคนน่าสัมผัสมากๆ แล้วแบบเวลาสัมผัสไปแล้วแบบ texture มันนุ่มมาก ถูกใจมากๆ ใครเป็นแบบบ้างที่แบบว่าฟองเยอะแล้วรู้สึกล้างหน้าสะอาดมากๆ ก็คือเนี่ยแหละที่แอล love เพราะว่าฟองเยอะ เพราะว่าแอลคนเป็นคนชอบที่แบบว่าฟองเยอะรู้สึกว่าล้างหน้าแล้วฟองมันเยอะๆ รู้สึกหน้ามันสะอาดขึ้นได้แบบว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สบู่ล้างหน้าลดสิวที่ทำความสะอาดผิวหน้าเราได้ดีแล้ว และสิ่งที่เราได้มากกว่าการทำความสะอาดนั่นก็คือ ตัวนี้ให้ความอ่อนโยนต่อผิวเรานะคะ อ่อนนุ่มไม่ทำร้ายผิว แต่จะให้ความชุ่มชื้นหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้ว และทำให้ผิวใสขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ และที่สำคัญทำให้สิวยุบเร็วด้วยค่ะ หนึ่งก้อนราคา ห้าสิบเก้า บาท หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา และก็แม็คโครทุกสาขาเลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอินฟลูเอนเซอร์อีก หรือมีอะไรแนะนำคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ใต้ล่างในคอมเมนต์ได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอลทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะแอลขอฝาก Bk acne ลบสิวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายตอนนี้มีปัญหาเรื่องรอยสิวนะคะ เข้าได้นะคะ เข้าได้นะคะ รอยสิว เยอะมากๆเลยค่ะ ทำไงก็ไม่หาย เข้าได้เลยนะคะ